เจริญพรญาติโยม วันนี้อยากจะมาคุยเรื่องธรรมะ มาพูดถึงเรื่องของธรรมะ อ่า เรียกว่าปรารภธรรม เรื่องของธรรมะธรรมชาตินั่นเอง ว่าเราเป็นชาวพุทธแล้วทำไมต้องมาปฏิบัติธรรม อ่า เป็นชาวพุทธแล้วทำไมต้องมาปฏิบัติธรรม แต่คนส่วนใหญ่คิดว่าเราเป็นชาวพุทธเราก็แค่ เรียกว่าทำบุญกรวดน้ำ อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษนะ ส่วนใหญ่เราจะมีจุดมุ่งหวัง แค่นั้นแหละ หรือว่าสูงขึ้นไปไปอีกหน่อยก็คือ อ่า อยากจะทำบุญสร้างกุศลเพื่อไม่ให้ตกนรกนะ เพื่อจะได้ขึ้นไปบนสวรรค์นะ เรียกว่าถ้ามา มานับถือพุทธศาสนาแล้วคิดอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่ตรงจุดหลักของพระพุทธศาสนา เพราะว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ล้วนเป็นเรื่องของธรรมชาติครับ มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ ศาสนาอื่นเขาก็มี อ่า ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะพระพุทธศาสนานะครับ พระพุทธศาสนาที่ว่าแตกต่างจากศาสนาอื่นก็คือเรื่องของการปฏิบัติธรรม เพื่อไปสู่จุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนานั้นก็คือหยุดการเวียนว่ายตายเกิด เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วพระพุทธองค์ตรัสรู้มาก็เพื่อจะหยุดการเวียนว่ายตายเกิด เพราะการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเป็นธรรมดาของธรรมชาติอยู่แล้วครับ เป็นธรรมดาของมนุษย์อยู่แล้ว เราจะนับถือพุทธศาสนาหรือว่าไม่นับถือพระพุทธศาสนา การเวียนว่ายตายเกิดก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ศาสนาอื่นเขาก็มีการเวียนว่ายตายเกิด เพียงแต่อาจจะแตกต่างกัน อืม แล้วแต่ความเชื่อ แต่ความเชื่อของพระพุทธศาสนาก็เวียนเกิดเวียนตายกันมามากมาย ฉะนั้นพุทธศาสนาจึงเน้น เน้นเรื่องการปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะหยุดการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง เพราะปกติเนี่ย สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย เรียกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์เดรัจฉาน อืม หรือว่าเรียกว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดก็ว่าได้ ก็มีตกนรกบ้าง ขึ้นสวรรค์บ้างเป็นปกติอยู่แล้ว เรียกว่าเรา บางครั้งเราก็ตกนรกมานานแสนนาน บางครั้งเราก็ขึ้นสวรรค์ มามากมาย นับไม่ถ้วน เราก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้แล้วครับ เราจะนับถือพระพุทธศาสนาหรือว่านับถือศาสนาอื่นเราก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ อย่างนี้แหละครับ บางครั้งก็เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง บางครั้งก็เกิดเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างตกนรกบ้าง บางครั้งก็ขึ้นไปบนสวรรค์บ้างเป็นเทวดานางฟ้า เป็นพรหม เป็นพระอินทร์ ต่างๆนั่นเอง แล้วแต่ การกระทำของเรา เราก็เวียนว่ายตายเกิด อยู่อย่างนี้เรียกว่าเป็นปกติ การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเป็น ปกติของธรรมชาติอยู่แล้ว ยิ่งถ้าใคร มาบวชเนี่ยนับถือพระพุทธศาสนาแล้วต้องไปให้ถึงที่สุดของพระพุทธศาสนา นั่นก็คือหยุดการเวียนว่ายตายเกิดเข้าสู่มรรคผลนิพพานให้ได้นั่นเองคือหยุดหยุดวัฏสงสารหยุดการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเรา มานับถือพุทธศาสนาแล้วก็หวังแค่ ทำบุญ สร้างกุศล เพื่อสร้างบารมี เราก็ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ บางคนก็เรียกว่า เอาแค่ทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษให้กับญาติ เราไม่รู้หรอกครับว่าญาติเราไปเกิดเป็นอะไร การทำบุญอุทิศเนี่ยมันก็ อาจจะ ถึงก็ได้ไม่ถึงก็ได้แล้วแต่ภพภูมิที่บรรพบุรุษหรือว่าญาติเราเขาไปเกิด ส่วนใหญ่จะเป็นการกระทำบุญกุศลที่เขาทำเองครับ ที่ เขาจะได้รับแล้วก็ติดตัวเขาไป เรื่องบุญอุทิศเนี่ยก็มี การเกิดในภพภูมิบางภพภูมิเท่านั้นที่มีโอกาสจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่เราอุทิศไปให้ ฉะนั้น การเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องธรรมดาครับวนเวียนอยู่ นับ ครั้งไม่ถ้วนไม่ต้องไปนับเป็นจำนวนแล้วครับนับครั้งไม่ถ้วนบางครั้งเราก็เกิด ดีบ้าง ขึ้นสวรรค์บ้างเกิดเป็นมนุษย์บ้าง บางครั้งเราก็โชคร้าย เรียกว่าสร้างบุญสร้างกุศลมาไม่ดีก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง เลวร้ายกว่านั้นเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายตกนรก กันไป เรียกว่าแล้วแต่ บุญกุศลสิ่งที่เราได้ทำได้สร้างนั่นเอง เป็นปกติอยู่แล้วล่ะครับพระพุทธองค์ก็เลย เห็นว่ามีทางเดียวที่สามารถจะหยุดการเวียนว่ายตายเกิดนั่นก็คือการปฏิบัติธรรม ให้มีสติ รู้สึกตัวให้ได้ แล้วก็ปฏิบัติธรรมให้ถึงขั้นสูงๆขึ้นไปเพื่อจะหยุดการเวียนว่ายตายเกิด ยิ่งถ้าเป็นนักบวชเนี่ยพอบวชขึ้นมาแล้วยังไม่ไปสู่จุดมุ่งหมายของพระพุทธศาสนาแล้วก็ไป คิดว่าเป็นการสร้างบารมีนี่ก็น่าเสียดายเพราะเป็นชาวบ้านธรรมดาเขาก็สร้างบารมีได้นะครับ เราก็สร้างบารมีกันมากมายถ้านักบวชมาสร้างบารมีอีกก็เรียกว่าสร้างได้น้อยครับ เพราะเป็นฆราวาสเขาสร้างได้เยอะ ยกเว้นเป็นนักบวชบางท่านที่ท่านมีความรู้ความสามารถเป็น เจ้าอาวาสเจ้าคณะพระสังฆาธิการอย่างเงี้ยอาจจะสร้างได้เยอะหน่อย ถ้าเป็นพระธรรมดาเนี่ยก็สร้างได้น้อย ก็สร้างบารมีได้น้อย แล้วยิ่งการทำบุญอุทิศเนี่ย เราเวียนว่ายตายเกิดมานับครั้งไม่ถ้วนญาติพี่น้องเรามากมายเหลือเกินไม่รู้ว่าจะนับเป็นจำนวนเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่านับได้นั่นเอง อืมฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเป็น ธรรมดาครับเราจะนับถือศาสนาไหนหรือว่าจะไม่นับถือศาสนาใดมันก็ยังมีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้แหละครับ เหมือนน้ำแหละครับ น้ำที่เราเห็น ตกลงมาจากบนฟากฟ้าเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรอื่นก็น้ำจากที่ระเหยไปจากบนโลกนี่แหละครับก็ไปเป็นก้อนเมฆเป็นไอเป็นก้อนเมฆแล้วเมื่อเมื่อได้รับความเย็นได้รับความพอดีของอากาศก็ตกมาเป็นฝนเออเป็นน้ำเช่นเดิมแล้วก็ ระเหยกลายเป็นไอขึ้นไปกลายเป็นก้อนเมฆหมุนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับ ไม่มีที่สิ้นสุด ชีวิตมนุษย์ก็ไม่แตกต่างกันแหละครับ ก็เวียนเกิดเวียนตายกัน ครั้งแล้วครั้งเล่า จะเกิดเป็นอะไรก็แล้วแต่บุญกุศล เออ แล้วแต่สติปัญญาบางทีเกิดมาสติปัญญาไม่ดีเนี่ยจะเกิดเป็นอะไรก็ลำบากเออแสนทรมานฉะนั้นเออถ้า ถ้าไม่ถ้าอยากมีปัญญาหน่อยก็มาเจริญภาวนามาสร้างสติเออเนี่ยจะทำให้มีปัญญาแม้เราอย่าไปเกิดไปตกนรกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเราก็ยังพอมีปัญญาบ้าง ถ้าไม่ฝึก ปฏิบัติไว้มั่ง ไว้บ้างเออไปเกิดเป็นอะไรก็ลำบากครับ เออเพราะว่า อ่ากุศล หรือว่าคุณงามความดีการปฏิบัติเนี่ยจะติดตัวเราไป จนฝ่าเราอย่าเข้ามรรคผลนิพพาน ตราบใดที่เรายังไม่เข้ามรรคผลพระนิพพานเราก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนี้แหละครับเอ่อเกิดดีบ้างเกิดไม่ดีบ้างเกิดบางครั้งโชคดีที่เกิดเป็นมนุษย์เรียกว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย เป็น สัตว์ชนิดหนึ่งที่โชคดีที่สุดสามารถปฏิบัติให้สู่มรรคผลพระนิพพานได้ ถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่หมดโอกาสเลย เรียกว่าหมดโอกาสถ้าตกนรกลงไปก็ไม่มีโอกาสแล้วครับจนฝ่ายจะได้เกิดเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์เนี่ยเป็นภพภพภูมิที่ดีที่สุดที่สามารถปฏิบัติธรรมให้ ถึงจุดสูงสุดของพระพุทธศาสนานั่นก็คือ พระนิพพานซึ่งจะทำให้หยุดการเวียนว่ายตายเกิดได้นั่นเอง แต่อย่างน้อยๆถ้าเราไม่ได้ถึงพระนิพพานเราก็ มาฝึกปฏิบัติเพื่อให้ใช้ชีวิตอยู่ใน โลกนี้ได้อย่างมีความสุขแล้วก็ถ้าอยากเสริมสร้างบารมีก็จะได้เสริมสร้างสติปัญญาของเราเพราะว่าสติปัญญาคนเราเนี่ยไม่เท่ากัน สติปัญญาเนี่ยมันจะติดตัวเราไป ไม่ว่าเราจะเกิดเป็น สัตว์เดรัจฉานหรือว่าเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาก็ด้วยสติปัญญานี่แหละครับที่จะทำให้เราเอาตัวรอดแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเป็นทุกข์น้อยที่สุด ไม่ว่าจะเกิดในภพภูมิไหนถ้ามีปัญญาแล้วก็ล้วนแล้วแต่ได้เปรียบเรียกว่ามีประโยชน์ เพราะว่าปัญญาสติปัญญาเนี่ยติดตามเราไป ฉะนั้นเมื่อใครได้รับฟังคลิปเสียงของอาตมาคลิปนี้แล้วก็ แนะนำครับใช้คำพูดว่าแนะนำให้โยมพากันปฏิบัติธรรมฝึก สติความรู้สึกตัวให้ได้ เรียกว่าจะเป็นการเจริญภาวนาซึ่งเป็นวิธีการของพระพุทธศาสนา ถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดไปก็ฝึกให้มากๆแล้วบั้นปลายชีวิต อาจจะ มีความสามารถกระโดดข้ามวัฏสงสารได้นั่นเองเจริญพรวันนี้ขอฝากไว้ว่า ทำไม ต้องปฏิบัติธรรมเราปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรแล้วก็พูดถึงเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยว่าเป็นธรรมดาของธรรมชาติอยู่แล้วครับเป็นธรรมดาของสัตว์ ที่มีชีวิตทุกชนิดแหละครับจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ไม่รู้จักจบจากสิ้นจนฝ่าจะเข้ามรรคผลพระนิพพาน เจริญพรวันนี้ขอฝากไว้นำไปพิจารณาก่อนนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ดีถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์เพื่อบอกต่อเป็นการเผยแพร่ ความรู้เผยแพร่ทำคำสั่งสอน แล้วก็นำไปพิจารณาก่อนที่จะ ปฏิบัติตามเจริญพร